สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Somying คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้นะจ๊ะหญิงกะจะพาพี่น้องนะจ๊ะ ไปที่สนามแข่งรถ Oulton Park นะคะท่านผู้ชม รถก็จะติดมากนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือไม่ใช่ทางเข้านะคะ เฉพาะทางผ่านนะคะ นี่คือ รถติดเป็นสายเลยนะคะ เราคิดว่าเรามาเช้าแล้ว แต่ก็มีคนที่มาเช้ากว่าเราอีกนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ ตามภาพเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่สนามแข่งรถ Oulton Park กันเลยค่ะ ที่เรามากันวันอาทิตย์นะคะ คือพี่สกอตนะคะ ซื้อ ซื้อบัตรนะคะ อ่า ในรอบนี้นะคะ ตั้งแต่วันเกิดพ่อนะคะ วันเกิดพ่อปู่นะคะ ก็เลยพาท่านมาเป็นวันอาทิตย์นี้นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใน Oulton Park แล้วนะคะ คือหาที่จอดรถกันเลยนะคะท่านผู้ชม คือรถเยอะมากนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะคะท่านผู้ชม วันเกิดของพ่อปู่ทุกๆปีนะคะ พี่สกอตก็จะ อ่า ซื้อตั๋วนะคะ อ่า มาดูเขาแข่งรถที่นี่นะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ ก็เป็นบรรยากาศลานจอดรถเนาะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถใกล้ๆที่เราจะ
ตรงนู้นนะคะที่เป็นสนามแข่งนะคะ
นั่งกันนะคะท่านผู้ชม
ขนาดเราคิดว่าเราตื่นเช้ามาเช้าแล้วเนาะจ้ะ ยังเต็มหมดเลยนะคะท่านผู้ชม เฮียนั้น
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปกางโต๊ะนะคะ จองที่นั่งไว้นะคะ แล้วเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเดินเล่นดูรอบๆนะคะท่านผู้ชม
อาหารที่นี่จะแพงมากนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเต็นท์รถ วันนี้นะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นด้วยนะคะ เหมือนขับรถแข่งหรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ตรงนี้ก็จะขายของนะคะ
เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากนะคะท่านผู้ชม ทั้งรถสปอร์ต รถแข่งนะคะท่านผู้ชม คือเยอะแยะไปหมดนะคะท่านผู้ชม คนก็เยอะนะคะ ตื่นตาตื่นใจมาก เพราะเป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม ตื่นเต้นด้วยนะคะ คือแต่ละคันนะคะ ไม่ต้องพูดถึงราคานะคะ ซื้อก็ว่าแพงแล้วนะคะ มาแต่งมาแข่งอีกนี่คือแบบ เอ่อ ไม่ใช่น้อยๆนะคะท่านผู้ชมอันนี้นะคะก็จะเป็นรถแข่งสำหรับเด็กอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของแต่ละทีมนะคะ ทีมหนึ่งอาจจะมี สามสี่ คันอะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ในขณะที่รอเวลาแข่งนะคะ เขาก็จะมาจอดให้เราได้เดินชมนะคะ จอดไว้เหมือน อ่าตรวจเช็คเครื่องอะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะลงแข่งนะคะ อันนี้ก็แบบเนาะเป็นความฝันของหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะแข่งรถ ที่อยากจะมีรถแข่งเป็นทีมของตัวเองนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือพี่สกอตนะคะท่านผู้ชม พี่สกอตกับปู่คือชอบมากนะคะ เพราะปู่ก็ขับรถแข่งตั้งแต่เป็นหนุ่มนะคะ แล้วก็มาลูกชายสองคนนะคะ น้องพี่สกอตแล้วก็พี่สกอตนะคะ ก็แข่งแต่ไม่ได้แข่งสนามใหญ่ขนาดนี้นะคะท่านผู้ชม ดูแต่ละคันนะคะ คือสวยมากนะคะพี่น้อง โอ้ย เห็นแล้วสะอ่อน จักว่าจักล้านเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่นี่แหละค่ะ ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆ เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะมีหลายทีมมากนะคะ แล้วก็แข่งต่างกันนะคะ คือจะมีเด็กอายุ สิบสี่ ถึงประมาณ สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็จะมีแข่งของ Mini Cooper แข่งของ Porsche อย่างนี้นะคะ คือแต่ละรุ่นนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ
You can walk walk down the pit pit row now, and all, all the all the touring car drivers all
อื ม
si- sign,
อ่า that's why.
give you the
อันนี้เป็นคิวต่อขอลายเซ็นนะคะ
About three hundred pound per tyre.
Really?
โอ้ย พี่น้อง ฟังราคายางรถแต่ละเส้นดูล่ะจ้า หนึ่งเส้นต่อสามร้อยปอนด์นะคะ ป๊าดทิโถ เบิ่งรู้จักเส้นบัดนี้ แต่ละทีม โอ้โอ้โอ้ เงินทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับโซฟี <laughs> เด็กๆเพิ่งมาถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมินิคูเปอร์นะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาแข่งเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะเตรียมรถนะคะ เพื่อที่จะลงสู่สนามนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะคะ สวยทุกคันเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ อ่าไปเอาอ่าของกินนะคะที่พี่สกอตหิ้วอยู่นะคะแล้วก็เราก็จะไปที่โต๊ะที่เรากางไว้นะคะตอนนี้คือเขาก็จะเริ่มแข่งรถกันแล้วนะคะท่านผู้ชม คนเยอะมากนะคะหลายแฮงเนาะจ้ะพี่น้องแม่นเบิดเนาะจ้ะฝั่งพุ่นก็แม่นเนาะจ้ะฝั่งนี้ก็เต็มเนาะจ้ะ คือรอบสนามแข่งคือเต็มหมดนะคะท่านผู้ชม ตรงที่เราเลือกนั่งนะคะ ก็จะมีโปรเจคเตอร์ใหญ่นะคะสำหรับที่แบบ รถ ไปแข่งฝั่งนู้นนะคะ เราก็จะไม่เห็นแต่เราจะเห็นจากโปรเจคเตอร์นะคะ เลือกนั่งตรงนี้นะคะ
Uh, so just explain uh, for those of you new to uh, B T C C, the hybrid uh, system that we use in the cars these days.
Stand up, yeah. When they come down when he's ready now. Yeah, just warm tyre now.
นี่ละจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะจ้า อยู่สนามแข่งรถนะจ้าพี่น้อง ก็เป็น อ่า ประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่ได้มาดูการแข่งรถเป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม คนเยอะมากนะคะ คือแล้วก็สนุกนะคะท่านผู้ชม เสียงดังนะคะ แดดก็อ่อนๆเนาะจ้า แดดแน่ลมแน่เนาะจ้า บรรยากาศก็ดีดีเนาะจ้ามื้อนี้ อันนี้นะคะหญิงคิดว่านะคะ ท่านผู้ชมที่มาดูรถแข่งวันนี้นะคะ ก็เกือบหมื่นได้นะคะท่านผู้ชม คือเยอะมากนะคะ คนหลายแฮงเนาะจ้ะ นี่ละจ้าบรรยากาศเนาะจ้าพี่น้อง
B T C C race here at race one. First part of the restart. Yeah,
อันนี้นะคะก็เป็นการแข่งของเด็กอายุ สิบสี่ ปีถึง สิบแปด ปีนะคะท่านผู้ชม คือเราจะดูทางทีวีที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีช่องสปอร์ตช่องกีฬาของเขาเหมือนกันนะคะ แต่ทุกๆปีนะคะ วันเกิดพ่อนะคะ พี่สกอตนะคะ ก็จะพาพ่อปู่นะคะ มาดูรถแข่งที่นี่เป็นประจำนะคะ มี สองปีที่แล้วนะคะ ที่โควิดมาหนักๆนะคะ เขาก็ไม่ได้มีการแข่งรถนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีนะคะ ที่พ่อปู่ได้กลับมาดูเขาแข่งรถที่นี่อีกครั้งนะคะ ท่านผู้ชม ส่วนรอบนี้นะคะ ที่เรากำลังดูอยู่นะคะ ก็จะเป็น Porsche นะคะ ที่กำลังวอร์มยางรถให้ร้อนอยู่นะคะ สวยมากนะคะ แต่ละคันนะคะ สปอนเซอร์ก็ต้องหนักเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะก็เกือบจะบ่ายสามสี่โมงแล้วนะคะท่านผู้ชม คืออากาศฟ้าเริ่มครึ้มแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ เขาบอกห้าโมงเย็นฝนจะตกนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ คือแบบรถต่อให้แพงแค่ไหนนะคะ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ในสนามแข่งนะคะท่านผู้ชม พังเสียหายเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ซ่อมแต่ละทีนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะว่าหมดไปเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็เป็นกีฬาแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม
Race
ในสนามแข่งนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของผู้หญิงนะคะ เธอคือผู้หญิงคนเดียวนะคะ ในสนามแข่งรถวันนี้นะคะท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งครั้ง เอ่อ รอบสุดท้ายนะคะ ของ มินิคูเปอร์ นะคะท่านผู้ชม หลังจาก มินิคูเปอร์ แข่งเสร็จนะคะ เราก็จะพากันเตรียมตัวกลับแล้วนะคะ คือเราต้องออกก่อนที่ทุกคนจะออกจากสนามนะคะ เพราะเดี๋ยวพ่อปู่บอกจะไปดูอ่าเขาแข่งรอบสุดท้ายที่บ้านนะคะ ที่ในทีวีนะคะ เพราะว่าถ้าเราออกไปช้านะคะท่านผู้ชม รถติดหนักแน่นอนนะคะ คือเราก็ไม่ได้อยู่รอดูจนจบนะคะ ดูมินิคูเปอร์เสร็จนะคะ เราก็จะกลับกันก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะจบการแข่งขันนะคะ เดี๋ยวไปดูเขาแข่งรอบสุดท้ายที่บ้านนะคะท่านผู้ชมพยากรณ์อากาศนะคะ ก็แม่นจริงๆนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ ฝนตกจริงๆนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังออกจากสนามแข่งนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ขนาดเราออกมาก่อนนะคะ ก็ยังรถติดนะคะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ หญิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย